Don't have wind ร้อน ถ้าเกิดมาสายกว่านี้จะเบียดกันแน่นเดินเข้ามาในร้านลำบาก ถ้าไม่อร่อยคุณจะไม่เห็นความตะกะของผมขนาดนี้หรอก ถ้าคุณไม่เคยไปอินเดีย คุณมาที่เนี่ยก้าวไปครึ่งตัวแล้ว สวัสดีครับตัวไทยถ้าอร่อยก็ไปถึงอร่อย Playlist วันนี้ผมอยู่ด้านคัลเลอร์วิน เงียบ <laughs> ไม่เลยแหละ ผมอยู่ร้านสีลม วันนี้เราจะพามาย่านธุรกิจที่โด่งดังที่สุดในเมืองไทยแห่งหนึ่ง และเราจะพากินตั้งแต่สีลมยันบางรักเลยนะครับสำหรับร้านที่ผมจะไปเนี่ย ถึงแม้จะไม่ใช่ร้านที่โด่งดังที่สุด แต่มันก็เป็น playlist ของผมเองที่ผมชื่นชอบ ส่วนใครที่มีร้านโปรดในดวงใจ แนะนำมาในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเช่นกัน วันนี้ผมมาด้วยรถยนต์ที่ใส่ด้วยยางโตโยต้าซึ่งผมมั่นใจ เพราะยางโตโยต้าทั้งนุ่มแล้วก็เงียบสำหรับใครที่เป็นขาลุย ขอแนะนำ Open Country RT อย่างนี้ตอบโจทย์สำหรับขาลุยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปเลยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในร้านอร่อยอร่อยหอเจ๊ะหอเจ๊ะคนเริ่มเยอะแล้ว ถ้าเกิดมาสายกว่านี้จะเบียดกันแน่นเดินเข้ามาในร้านลำบาก อาหารที่ผมมากินบ่อยๆ ก็คือมัสมั่นไก่ แต่มีมัสมั่นหมูด้วย แล้วก็ขนมจีนสีภาคสำหรับผมเนี่ยผมเลือกภาคเหนือครับ คุณนึกถึงเส้นทางขึ้นเขาสิครับ แล้วคุณได้ยางปลอดภัยอย่างยางโตโยต้าเนี่ยคุณจะมีความมั่นใจแล้วก็จะมีความสุขตลอดการเดินทาง ถ้าไม่อร่อยคุณจะไม่เห็นความตะกะของผมขนาดนี้หรอก ถึงแล้วครับ ร้านมีเต๋อถนนคัลวินแต่ don't have wind ร้อน ร้านเนี้ยมี signature ก็มาเลยเห็นไหมสามกษัตริย์ก็คือเส้นเล็กมีเหลืองแล้วก็มีหยกเกี๊ยวด้วยนะครับ เกี๊ยวเป็นบริวารนะแล้วสั่งแห้งเขาก็จะมีอร่อยอร่อยจากที่ร้านที่แล้วมา ร้านมีเต๋อเนี่ยเป็นร้านในตำนานของเด็กกรุงเทพคริสเตียน เด็กกรุงเทพคริสเตียน80%น่ะต้องเคยเข้าร้านนี้ ส่วนผมเด็กเทพศิรินทร์นะครับ พูดถึงสีลมเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อสีลมเรียกตามคลองที่ขุดคลองเนี่ยขุดเชื่อมคลองบางรักกับคลองถนนตรงจริงๆอ่ะไอ้พวกฝรั่งเรื่องมากแหละมันอยากจะมีที่ขี่ม้ามันก็เลยเอาไอ้ดินที่ถมเนี่ยทำให้เป็นถนนให้มันวิ่งมันก็เลยเกิดลงสีที่นี่คนเราเลยไปเรียกมันว่าสีลม งงไหมถ้างงฟังเรื่องต่อไป ตอนนี้ผมอยู่ในร้านบราจี้ซึ่งเป็นร้านอินเดียแท้ๆถ้าคุณไม่เคยไปอินเดียคุณมาที่เนี่ย ก้าวไปครึ่งตัวแล้ว เพราะว่าอินเดียมีอยู่อย่างนึง ที่เป็นเสน่ห์เครื่องเทศ จัดมากอย่างพวกกะหรี่เนี่ยกะหรี่ปั๊บเนี่ยไม่ใช่ไอ้แกงกะหรี่เนี่ยญี่ปุ่นก็ยังเอาไปเป็นอาหารประจำชาติเขาเลยคุณจะได้รับความหอมของเครื่องเทศอย่างที่คุณไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน มาบางรักมาเจอร้านนี้จี้หมาอู่ ในนี้เวลากินเนี่ยมันมีกลิ่นเปลือกส้มอยู่ในนี้ด้วย จากตรงนี้นะเดี๋ยวไปเจอเมนูหนักๆต่อ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำชื่อร้านติ่งลาบเป็ดครับอยู่หลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์ใครชอบอะไรก็สั่งได้เลยนะครับ คุณมาแล้วคุณไม่ได้สั่งลาบเป็ดร้านนี้นะ คุณก็ได้อย่างอื่นแทน ทำเป็นตลกไปงั้นจะอร่อยคุณมาคุณต้องกินผมไม่รู้ว่ารสอะไรมันนำมันแบบเหมือนกับว่ารสแข่งอะมันผัดกันแซงเฮ้ยไอความหวานมันขึ้นมานิดความเค็มมันขึ้นความเปรี้ยวมันกบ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 ความเผ็ดกบเลย ผสมผสานมันตูมอยู่ในปากผม ขออนุญาตเอาทีมงานมากินด้วยกันนะครับ พอมาถึงมันก็อดใจไม่ได้ที่ต้องมากินอีกครั้งหนึ่งนะฮะร้านนี้จริงๆจุดเด่นมันก็คือพวกซาลาเปาทอดแล้วก็ทอดมันตอนนี้ผมจะซื้อทอดมันนะครับ พอกัดไปแล้วมันนุ่มอ่ะ มันเหนียวเฮ้ยเหมือนรถที่เราขับมาเลยใส่ยางโตโยต้านุ่มเหมือนตอนเราขับอ่ะเหนียวคือเกาะถนน ไม่ว่าจะเข้าโค้งไม่ว่าจะอะไรผมรู้สึกได้เลยว่ามันปลอดภัยเพราะว่าโตโยต้าเป็นตัวจริงเรื่องความมั่นใจ สำหรับ EP นี้ผมขอขอบคุณยางโตโยไทยที่พาให้ผมมาได้กินของอร่อยหลายร้าน แล้วทุกร้านที่ผมไปวันนี้ผมไปด้วยรถยนต์ที่ใส่ด้วยยางโตโยไทยที่แสนจะนุ่มและปลอดภัยเวลาคุณขับไปไหนมาไหน แต่สำหรับขาลุยผมขอแนะนำเลยนะครับ Open Country RT อันนี้ตอบโจทย์สำหรับทุกสภาพถนน คุณจะไปในสภาพถนนเช่นไร คุณจะต้องไม่หวั่นและคุณจะปลอดภัย เพราะว่าโตโยไทยเป็นตัวจริงเรื่องความมั่นใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามสำหรับ EP ต่อไป เราจะทำผลงานที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
Toyo Tires.